กับโรคฉี่หนูนะคะ อ่า แม่คนใดรู้จักเกี่ยวกับโรคฉี่หนูบ่คะ โรคฉี่หนู
พอจะได้ยินชื่อแต่ว่า
ได้ยินแต่ได้ยินแต่ชื่อมันเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็จะมาให้นะคะความรู้เกี่ยวกับ อ่า
Line in.
อ่า การป้องกันและก็การรักษาถ้าเกิด ถ้าเกิดอ่าโรคฉี่หนูนะคะเราควรอ่าดูแลรักษาแนวใดเนาะค่ะแม่เนาะ
ค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับโรคฉี่หนูนี่ก็จากการติดเชื้อจากแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์ที่เป็นพาหะหรือว่าเป็นหนูสุนัขสุกรหรือว่าหมานะคะ สิ่งที่ปนเปื้อนก็สิมีอยู่บริเวณน้ำขังบริเวณที่เขามีบาดแผลหรือว่ารอยขีดข่วนอหย่างนี้ค่ะ หรืออาจจะเข้าทางเยื่อบุตาจมูกปาก เวลาที่เขาแช่น้ำเป็นเวลานานเนาะแล้วก็หากว่าบ่รีบรักษาถ้าเราเป็นแล้วเราก็สิมีภาวะแทรกซ้อนหรือว่าอันตรายแก่ชีวิตได้ ถ้าว่าเราไปบริเวณที่มีน้ำขังก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่สวมรองเท้าบูทหรือว่าบางทีก็หลีกเลี่ยงได้เนาะถ้ามีบาดแผลเพราะว่ามันสิเข้าง่ายมันสิเข้าเนาะ ต่อไปนะคะก็สิเป็นอาการหรือว่าการติดต่อว่ามันเป็นอาการจั่งใดติดต่อได้แนวใดเนาะค่ะคุณพ่อ
อันนี้ผมจะมาบอกอาการของการติดต่อโรคนะครับ อาการของติดต่อโรคจะเหมือนไข้หวัดเลยครับ จะมีอาการหนาวสั่นไข้สูงปวดศีรษะนะครับ แต่ลักษณะเด่นของโรคฉี่หนูก็คือ จะมีปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่อมน้ำเหลืองพองโตนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่ามีอาการเหล่านี้ให้มาพบรพสตนะครับ เพื่อตรวจสอบตัวเองว่าเป็นโรคฉี่หนูหรือเปล่า ส่วนการติดต่อของโรคฉี่หนูนะครับ จะติดต่อจากสัตว์สู่คนหรืออาจจะเข้าทางบาดแผลนะครับ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เวลาไปนานี้อย่าให้น้ำโดนแผลนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสเป็นโรคฉี่หนูได้เหมือนกันครับ
ค่ะสำหรับวิธีการป้องกันนะคะ คือ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าเรามีบาดแผลอย่าให้แผลโดนน้ำที่ไม่สะอาด สอง ถ้าถ้าเกิดว่าโดนน้ำที่ปนเปื้อนไปแล้วให้ล้างทำความสะอาดร่างกาย และเช็ดให้แห้งโดยเร็วนะคะ สาม เลี่ยงการเดินลุยน้ำท่วมหรือการย่ำโคลนเพราะในนั้นมันอาจจะมีพวกเชื้อโรคจากสัตว์ค่ะ สี่ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเดินลุยน้ำหรือย่ำโคลนให้สวมรองเท้าบูททุกครั้งนะคะ
ครับสำหรับการรักษานะครับโรคนี้นะครับสามารถรักษาให้หายได้นะครับโดยการใช้ยาปฏิชีวนะนะครับแต่ว่าเราไม่ควรซื้อยามาใช้เองนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอาการแพ้ยาหรือว่าใช้ยาไม่ถูกวิธีนะครับควรไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ให้แพทย์จัดยาแล้วก็ วิธีการรักษาให้ครับ
ค่ะอ่า อ่าพวกหนูนะคะก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคฉี่หนูนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่สงสัยสงสัยเกี่ยวกับโรคนี้ไหมคะว่า มันเป็นจั่งใดอยากรู้เกี่ยวกับอิหยังกับมันแหน่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะให้เฮ็ดแบบประเมินนะคะ แป๊บนึงรบกวนทำแบบประเมินด้วยนะคะหนูก็จะถามนะคะว่าโรคฉี่หนูนะคะ เกิดจากสัตว์ชนิดไหนแม่ที่บอกไปต้นๆนะคะ เกิดจากสัตว์ชนิดใด ค่ะมีหนู แม่นค่ะ เกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ หรือว่าสัตว์ฟันแทะนะคะ ค่ะ